สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูปัญญาสมสุข เป็นครูประจำสาขาวิชาการตลาด วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องทฤษฎีความต้องการของมัสโลว์กันนะคะ นักเรียนเคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่า ความต้องการของคนเรานั้นจะไปสิ้นสุดกันที่ตรงไหน ทำไมคนเราถึงอยากได้นั่นได้นี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ความสงสัยนี้จะทำให้เกิดทฤษฎีที่ทำให้เราศึกษาถึงความเป็นมนุษย์ จนเราได้คำตอบว่า ถึงแม้ยุคสมัยจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน แรงจูงใจและความต้องการของมนุษย์ก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ซึ่งเราเรียกทฤษฎีเหล่านี้ว่า แรงจูงใจหรือแนวคิดของมาสโลว์ นักวิทยาระดับโลก ซึ่งสังเกตได้ง่ายจะเป็นรูปทรงพีระมิด ห้าลำดับขั้น ลำดับขั้นที่หนึ่งนะคะ ได้แก่ความต้องการทางด้านร่างกาย เป็นความต้องการทางด้านสรีระขั้นพื้นฐานของมนุษย์ ที่เป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ได้แก่ ปัจจัยสี่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค และที่อยู่อาศัย ซึ่งความต้องการเหล่านี้นั้นค่อนข้างจำเป็น เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ความต้องการเหล่านี้เพียงพอ ก็จะส่งผลถึงสุขภาพร่างกายของเรา แต่ว่าในปัจจุบันเรามีปัจจัยที่ห้าและปัจจัยที่หกเพิ่มเข้ามา นักเรียนลองเดากันดูไหมว่า ปัจจัยที่ห้าและปัจจัยที่หกคืออะไร ใช่ค่ะ ปัจจัยที่ห้าและปัจจัยที่หกก็คือเงินและอินเทอร์เน็ตนั่นเอง เพราะว่าทั้งสองอย่างนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกัน พอตัวเรามีความต้องการด้านพื้นฐานครบถ้วนแล้ว ก็ย่อมมีความต้องการในลำดับถัดไป ที่ชื่อว่าความต้องการด้านความปลอดภัยตามมา จะมีความต้องการความมั่นคง ที่จะทำให้ชีวิตดำรงอยู่ได้โดยไม่รู้สึกกังวล เวลาที่คิดถึงไปในอนาคตข้างหน้าว่า ถ้าเราแก่ตัวลง เราจะมีเงินพอใช้ไหม ถ้าพ่อแม่ของนักเรียนป่วย นักเรียนจะทำยังไงคะ จึงจะทำให้เกิดความต้องการในฐานะการงานที่มั่นคง นักเรียนต้องการรายได้ที่ดี มีเจ้านาย และมีเพื่อนร่วมงานที่ดีใช่ไหมคะ ที่จะสามารถมาช่วยให้เกิดความสำเร็จในเรื่องของส่วนตัว และเรื่องการงานนะคะ เพราะนั้นเราก็จะมายกตัวอย่างสินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องกับความต้องการในระดับที่สองกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง การบริโภคผักที่ปลอดสารพิษ เพื่อใส่ใจในเรื่องของสุขภาพ การประกันชีวิต การประกันอุบัติเหตุ การ safety ในการทำงานที่สูง ทั้งของตัวเองและของเพื่อนร่วมงาน เมื่อเรามีความมั่นคงในชีวิต ในระดับที่พอสมควรแล้ว คนเราก็ต้องการความรัก ความเป็นเจ้าของ และการยอมรับจากคนรอบข้างตามมา เป็นที่มาของความต้องการลำดับที่สาม คือความต้องการทางด้านสังคม ในระดับที่สามนี้นะคะ จะเป็นความต้องการการอยู่ร่วมกับคนในสังคมเป็นจำนวนมาก ได้อย่างสบายใจ ด้วยการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น ได้แก่ สมาชิกในครอบครัว พ่อ แม่ ลูก กลุ่มเพื่อน อาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนในห้องเรียนหรือเพื่อนที่ทำงาน คนรัก ทั้งการเป็นผู้ให้และการเป็นผู้รับ ซึ่งความต้องการในด้านนี้ จะทำให้ตัวเองมีคุณค่าในกลุ่มของตัวเอง เพราะว่ามนุษย์ทุกทุกคนนั้นเป็นสัตว์สังคมที่ส่วนใหญ่แล้วชอบเปรียบเทียบสถานภาพของตัวเองกับผู้อื่นอยู่เสมอ การมีเพื่อน มีครอบครัว มีคนรักที่มีการยอมรับในความสามารถของตัวเอง หรือของเพื่อนร่วมงาน จะมีบทบาทสำคัญอย่างมากกับความต้องการในระดับนี้นะคะ สินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องกับความต้องการระดับนี้ได้แก่ ถ้าเป็นรถยนต์ก็ต้องเป็นรถเบนซ์หรือรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เพื่อให้คนรอบข้างหรือเพื่อนๆได้รู้สึกชื่นชม ยอมรับ หรือว่าบริการต่างๆ เช่นบริการจัดหาคู่ บริการจัดงานแต่งงาน หรือการทำงานในสังคม ที่มีเพื่อนร่วมงาน ที่ให้การยอมรับในตัวเรา รวมถึงเวลาที่สังคมยุคปัจจุบัน ที่คนส่วนใหญ่ชอบไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ก็มักจะมีการถ่ายรูป อัพลงโซเชียลต่างๆ ซึ่งเมื่อเราผ่านความต้องการในระดับที่สามไปแล้ว ก็มักจะต้องการขยายการยอมรับให้ใหญ่ขึ้น ไม่ใช่การยอมรับแต่ในกลุ่มของตัวเองเท่านั้น ในระดับที่สี่นี้นะคะ เป็นความต้องการที่เกิดจากการที่มนุษย์ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์ มีคุณค่า และต้องการให้คนอื่นเห็นประโยชน์ หรือคุณค่าของตน มีด้วยกันสองลักษณะ เช่น ความต้องการการยกย่องตนเอง เกี่ยวกับการมีอำนาจ การมีความสามารถพิเศษ และความต้องการได้รับการยกย่องนับถือจากผู้อื่น ความต้องการการยกย่องนับถือ เป็นการที่เราได้รับการยอมรับในวงกว้างขึ้นอีก โดยที่เราจะต้องมีการเปลี่ยนสถานะทางสังคมให้ให้สูงขึ้น เพื่อให้คนอื่นมองเห็นว่าเรามีคุณค่า มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ และฐานะตำแหน่ง ได้รับความเคารพนับถือตามมา พูดง่ายๆนะคะ ในขั้นที่สามนี้ จะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องการการยอมรับจากกลุ่มด้วยทักษะบางอย่างนั่นเอง แต่ว่าในขั้นที่สี่ เราจะพัฒนาทักษะบางอย่าง เพื่อให้เป็นที่ยอมรับในวงกว้างของสังคมนั่นเอง พฤติกรรมที่เกี่ยวข้องในขั้นที่สี่นี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น การขับรถเบนซ์ การใช้นาฬิกาที่มีราคาสูง การบริการเครื่องบินส่วนตัว ความต้องการสูงสุดในระดับที่ห้า ที่มนุษย์น้อยคนนักจะไปถึงระดับนี้ได้ เริ่มจากต้องได้รับความต้องการทั้งสี่ระดับที่ผ่านมาอย่างเพียงพอก่อน ความต้องการในระดับสูงสุดนี้เราเรียกว่า ความต้องการความสำเร็จในชีวิต เป็นความปรารถนาของบุคคลที่ต้องการบรรลุจุดมุ่งหมาย ที่ได้ตั้งความหวังไว้ โดยพัฒนาตนเอง และได้ใช้ความสามารถที่ตนมี แสดงออกอย่างเต็มที่และมุ่งมั่นเพื่อให้บรรลุถึงจุดมุ่งหมายปลายทาง โดยในขั้นนี้แต่ละคนจะมีความปรารถนาสูงสุดในชีวิตที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่มาถึงขั้นนี้แล้ว ก็มักจะเล็งเห็นถึงประโยชน์ของผู้อื่น หรือว่าประโยชน์ของสังคมส่วนรวมเป็นสำคัญ ในความต้องการนี้มาสโลว์ได้อธิบายว่า มนุษย์จะใช้ศักยภาพที่มีทั้งหมดในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ เท่าที่จะทำได้ เช่น นักฟุตบอลที่เก่งระดับต้นๆของโลก ก็จะฝึกฝนให้ตัวเองเก่งยิ่งๆขึ้นไปอีก หรือการบริจาคเงินเป็นจำนวนมากของบิลเกตส์ที่มีการใช้ทรัพย์สินส่วนตัวก่อตั้งมูลนิธิขึ้นมา เพื่อเป็นทุนในการช่วยเหลือผู้อื่นที่เดือดร้อนในด้านต่างๆ โดยสรุปแล้ว เรื่องนี้มาสโลว์ได้บอกไว้ว่า คนเราจะมีความต้องการที่เป็นลำดับขั้น จากลำดับขั้นพื้นฐานไปจนถึงระดับสูงสุด และจะตั้งอยู่บนหลักสมมติฐาน สาม ข้อ คือ หนึ่ง มนุษย์มีความต้องการอยู่เสมอและไม่สิ้นสุด สอง ความต้องการของมนุษย์จะถูกเรียงลำดับความสำคัญ สาม ความต้องการที่ได้รับการตอบสนองแล้ว จะไม่เป็นสิ่งจูงใจของพฤติกรรมอื่นซ้ำ ซึ่งในความเป็นจริงคนเรา บางคนอาจจะบอกว่า บางทีความต้องการของคนเรานั้นไม่ได้ไล่ลำดับขนาดนั้นก็ได้ อาจจะโดดไประหว่างหนึ่งกับสาม ห้าไปสี่ หรือสี่ไปสอง เพราะว่าชีวิตคนเราไม่จำเป็นต้องก้าวไปสู่ระดับสูงสุดเสมอไป ซึ่งความต้องการของคนเรามีไม่สิ้นสุด เพราะนั้นนักเรียนคิดว่านักเรียนควรจะอยู่ในลำดับขั้นทฤษฎีของมาสโลว์ในลำดับไหน อยู่ที่นักเรียนเป็นผู้คิดขึ้นมาว่า นักเรียนต้องการที่ไปอยู่ในระดับที่หนึ่ง สอง สาม หรือสี่ นักเรียนบางคนตั้งใจที่จะเรียนให้จบปริญญาโท ด็อกเตอร์ เพราะความใฝ่ฝันของสูงสุดของนักศึกษา ก็คือการให้มีผู้อื่นเรียกว่าด็อกเตอร์ แต่นักศึกษาบางคนบอกว่าขอจบแค่ปริญญาตรีก็พอ ซึ่งนักศึกษาแต่ละคนจะมีศักยภาพหรือความสามารถในแต่ละด้านไม่เหมือนกัน นักศึกษาลองดึงศักยภาพที่ตัวเองมีนำออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ และนักศึกษาจะรู้ว่าทฤษฎีความต้องการของมาสโลว์มันไต่ระดับตั้งแต่ขั้นพื้นฐานไปจนสู่ขั้นสูงสุด ซึ่งนักศึกษาจะไต่เต้าจากขั้นที่หนึ่งไปขั้นที่ห้าเลยไม่ได้ นักศึกษาจะต้องไต่เต้าจากขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สาม เพราะเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น วันนี้นักศึกษาอาจจะตั้งใจเรียน อยากจะเรียนให้จบปริญญาตรี แต่ในภายภาคหน้านักศึกษาอาจจะไม่อยากจะเรียน นักศึกษาอยากจะทำงาน เพราะอนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นนักศึกษาอยู่ที่ความต้องการว่านักศึกษาจะทำอะไร อยากจะทำงานหรืออยากจะเรียน ซึ่งแต่ละคนจะมีความต้องการที่ไม่สิ้นสุดและไม่แน่นอน อยู่ที่ความคิดของนักศึกษาแต่ละคน นักศึกษาลองไปคิดดูว่าระหว่างเรากับเพื่อน วันนี้เราเรียนกับเพื่อน เราอาจจะมีความสามารถมากกว่าเพื่อน แต่ในวันข้างหน้าเพื่อนจะอาจจะเป็นผู้บริหาร และเราไปเป็นลูกน้องเขาก็ได้ เพราะฉะนั้น นักเรียนแต่ละคนในวันนี้กับในวันข้างหน้า มันมันเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน ยังไงก็แล้วแต่ครูขอฝากไว้ว่า นักเรียนนักศึกษาควรจะดึงศักยภาพที่มีในตัวตนของตัวเองออกมาใช้ให้มากที่สุดสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ